สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่องอะไรก็ไม่รู้ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะ ถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ตอนที่ยังไม่ได้อัพคลิปนะ ผมไป ไปป่วน ไอ้พวกโจรป่า บ้าบอ ไอ้แก๊งยากูซ่านะ ได้ยินเสียงละ มันมาจากไหนอ่ะ หรือว่ามันเกิดข้างบนวะ ขนาดติดท็อปยังจะยึดเป็นบ้านนะ อืม อืมตายรำคาญ หืม มันอยู่ใกล้ละ มันอยู่ใกล้ละ ฉันตายแน่ๆเลย มาอีกละ มาอีกละ ว้าว my god ยางเยอะเลย มาได้ไงเนี่ย มี spawner เหรอ แต่ว่ามี spawner พวกมันนะ ไม่จริงดิ ปกติมันไม่มีนี่หว่า เฮ้ย ไม่ละ โอ้โอ้มาดิครับ เข้ามาดิครับ ผมไม่กลัวหรอกครับ มันมาตรงตรงไหนอ่ะ spawner เหรอ
Oh, kat dia deh.
ไหนอะ spawner ไม่มีทีนี่เออเป็นไปได้ อยู่ดีๆเกิดมันบ้านมัน คือ เป็นบ้านของพวกมันเหรอ เป็นบ้านของพวกเธอเหรอ ไม่ใช่ บ้านของฉัน ฉันยึดบ้านแล้ว อุ้ยเจ็บ เกือบตาย เอ้ย อืม ฝึกซ้อม อืม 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 จะบอกให้นะว่าทำไมถึงเอา netherite มาได้ ผมเอามาแต่ตอนที่ผมเป็นโหมดสร้างสรรค์อะ มันฝึกซ้อมก่อนอืม อืม ฝึกซ้อม เผื่อพวกโจรป่ามันมันบุก มา ยึดครองหมู่บ้าน บ้านฉัน ไม่มีทางหรอกมั้งนะ นะทุกคน อืม มันก็ยึดบ้านฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันโคตรเนี่ย อันนี้ไม่ได้ก๊อปไม่ได้ก๊อปตัวละครจากช่องที่ยูทูบเบอร์ที่เก่งนะ ผมเจอมันแล้วมันน่ารักสวยดีก็เลยเอา อ๋อไม่เป็นไรไม่ใช่ละไม่อะไรเพื่อนผมเพื่อน ให้ผมเล่นเล่นเกมไหมครับเหมือนผม เออ น้องหมูฉันขอโทษนะ อย่าฆ่าอุดอุดอย่าฆ่าอุดอุดอย่าฆ่าอุดอุด มันจะเป็นนะอุดอุด ฉันจะเป็นกับนายฉันขอโทษนะอย่าฆ่าอุดอุดอย่าฆ่าเพื่อนของอุดอุด มันจะเป็นอ่ะขอโทษทีอุดอุด ฉันอย่าฆ่าอุดอุดอย่าฆ่าเพื่อนของอุดอุดด้วยอย่า อย่านะ ไม่ ไม่อย่าฆ่า อย่าฆ่าอุดอุดอย่าฆ่าอุดอุดเออ อุดอุดตายแล้ว เพราะเจ้านาย เออ อืม อืม ตายไป รำคาญ น้องบัว เอ๊ะจะมืดแล้วนี่ เดี๋ยวสัมภเวสีมาต้องรีบหน่อย เดี๋ยวสัมภเวสีมาเออ ต้องรีบนอน อ่าเดี๋ยวสัมภเวสีมา สะบุรุษก้าตูด บุกบ้างด้วยนะ ฉันอุตส่าห์ช่วยนายน่ะ แก๊งยากูซ่านี่มันก็ หิวก็หิว ถึงแม้มันไว้เฉพาะเพิ่มพลังเท่านั้นก็เถอะ ไม่เป็นไรเพื่อนผมเพื่อนผมยังเด็กอยู่เพื่อนผมตัวเล็กกว่าผม ผมเซียนกว่าเขาเพิ่งเล่นเอง เขาก็ตื่นเต้นอย่างนั้นแหละ อืม ตายเคลียร์พื้นที่ ผมไม่ชอบพวกหมา แต่ชอบใช้งานมัน จัดการเลยกำตูด เยี่ยมเลยกำตูด เก็บร่องรอย อืมสับ เลี้ยงเป้า เออ เออ อืม แล้วคุณมันรับใช้นี้ต่อแล้วก็ อันนี้ใช้แค่ทีเดียวแล้วก็ใช้ดาบแล้วก็ฟันตึ๊ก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  ตึ๊กโอเค มากล้ามตูดเดี๋ยวฉันจัดการให้ มานี่สิ มานี่สิ ไม่ทำร้ายฉันเฉย ไอ้ผีพาย ไอ้สัมภเวสี มาหนาฉัน ฉันจะปราบแก ไอ้สัมภเวสี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจมน้ำ ผมเอาดาบทองมาจากไหนนั่นเหรอ
อุ้ย
สังเกตตรงนั้นซะ
ซอมบี้
เบรด เบรด ไม่ใช่ซอมบี้ เบรด ดูซากตรงนั้นซะ มันคือซากอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ซึ่งมันคือซากอะไรนั่นเหรอ
นั่น
ซากรุนพอเท่าไงล่ะ รุนพอเท่าคืออะไรเหรอ ซากประตูเนเธอร์
ไหล
ประตูเนเธอร์ก็คือซากอะไรเหรอ ซากประตูนรก
ซอมบี้
ทางไปนรกนั่นเอง บู้อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
เฮ้ย
โอ้ นี่ นี่คือซากประตู
นี่ค่ะบาซิ
อ่ะ
อืม
อันนั้นคือแก๊ส แก๊ส
เอ้ย
ชาวบ้าน อืม อุ้ย มี pickaxe ด้วย เดี๋ยวเอาเพิ่มหน่อยดี ไอ้ Wither ยังมีอีกเหรอ เฮ้ย ไม่ได้เสกมาเลยนะเนี่ย ยังมีอีกเหรอ เป็นไม่ได้ ไม่มี มันไม่มี ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะ เพราะว่าเริ่มน่าจะมี Wither มาเกิดแถวนี้แล้วแหละ
ไหลวะ เฮ้ย
สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และชอบ ถ้าเกิดชอบมากๆ อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะว่าจะว่าเอาจะ skin มาจากไหน อ่ะ ยอม เปิดไป อ่ะ เอามาจากช่องยูทูบเบอร์คนหนึ่งก็คือ คนที่เซียน อ่า เรื่องเกี่ยวกับ มายคราฟ แม่โคโขดมากเลยนะ ขนาด อันเนี้ย อันนี้ไม่มีใครทำได้หรอก ครับเรือกลางอากาศยังใครไม่มีใครทำได้แน่นอน เชื่อสิ ผมนั้นไม่ได้ก๊อปไม่ได้อะไรนะ มันเจอเอง แล้วมัน อันนี้รุ่นแบบรุ่นแบบมือถือนั้นสวยด้วย ผมก็เลยเอาแบบนี้
บาซิ บาซิไหล
Anvil โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ